ลุงชาลีบุญไทย อายุ 64 ปี เป็นชาวบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งในทุกๆเช้าตั้งแต่เวลาตี 5 ลุงชาลีจะขี่รถจักรยานยนต์ไปยังชายหาดบ้านปากน้ำแขมหนู ตำบลบางกระชัย อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นแหล่งหาหอยเสียบของลุงชาลี เนื่องจากหอยเสียบจากที่นี่จะเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าที่ซื้อกลับไปรับประทาน โดยลุงชาลีเล่าว่าได้ติดตามพ่อแม่ไปหาหอยเสียบตั้งแต่ยังเด็ก โดยภาพที่เห็นอยู่นี้ ลุงชาลีได้นำทัพพีและตะกร้า ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการตักหอย มาที่บริเวณชายหาดแห่งนี้ ซึ่งการหาหอยเสียบจะหาได้ตลอดทั้งปี แต่ต้องไปช่วงระยะเวลาน้ำลง เมื่อตักได้จำนวนที่ต้องการแล้ว ก็จะนำกลับมาแช่น้ำเค็มคลายเลนไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อให้ทรายออก จากนั้นก็ใส่ตะกร้าผึ่งให้น้ำออก แล้วนำไปใส่กะละมังผึ่งแดด ใส่น้ำปลาแช่ไว้ โดยน้ำปลาที่ใช้จะต้องผ่านกระบวนการเคี่ยวด้วยความร้อน ไฟอ่อนๆ กับน้ำตาลก่อน เพื่อไม่ให้มีรสเค็มเพียงอย่างเดียว จึงเคี่ยวน้ำตาลผสมให้ความหวานเล็กน้อย จึงนำไปแช่หอยได้ หลังจากที่แช่หอยในน้ำปลาได้1คืน คุณลุงก็จะนำลงบรรจุขวดขาย ซึ่งเรียกว่าหอยเสียบดองน้ำปลานั่นเองค่ะ สำหรับขวดที่บรรจุหอยเสียบดองน้ำปลา จะมี2ขนาดคือ ขวดกลมและขวดแบน โดยขวดกลมคุณลุงจะนำออกไปขายเองบริเวณตึกแดง ตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ส่วนขวดแบน คุณลุงจะส่งให้กับแม่ค้าในชุมชนนำไปขาย สำหรับการเก็บรักษา ควรนำไปแช่เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ต้องน้ำแห้งใช่ไหมคะ
แล้วแต่น้ำจะแห้ง เวลาน้ำขึ้นมันก็ไม่มีแล้วเราต้องไปหากาย
อ๋อ
เวลาได้มากกว่าไทยนี่
อ๋อ มากสุดของลุงนี่ได้
คอนกระป๋องเนี่ย
กระป๋องหนึ่ง อันนี้คือมากสุดละ
เอามาถึงบ้านแล้วก็แช่น้ำเค็ม
อ๋อ เป็นน้ำเค็ม อันนี้น้ำเค็มเหรอคะ
คาย น้ำเค็มคายเลน
น้ำเค็มคายเลน
ให้มันคายทรายออกไง
ค่ะ
แช่ไว้พักมา2 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ใส่ตะกร้านี่
ค่ะ
ใส่ตะกร้านี่ผึ่งน้ำ น้ำออก แล้วถึงจะเอาผึ่งใส่กะมัง
ค่ะ
ใส่กะมังเสร็จแล้วก็ไอ้ ผึ่งแดดผึ่งแดดแล้วก็น้ำปลาใส่ น้ำปลาใส่น้ำตาล
เคี่ยวนี่เคี่ยวกับเตาหรือเคี่ยว
เขียวเตา
ความร้อน
ไม่ ทำเย็นแล้วก็กรอกใส่
หมายถึงว่าตอนเคี่ยวแล้วเราเคี่ยวกับเตาเปิดไฟ
เคี่ยวน้ำตาลให้มันลายไง
ใส่น้ำตาลด้วยเหรอคะ
ใส่มันจะ
เลอ
ใส่เปล่าๆมันจะเค็ม
อ๋อ มันเค็มเฉยๆ มันต้องใส่หวานด้วย
เออ
อ๋อ
ทั้ง
ปริมาณยังไงคะใส่น้ำปลา น้ำตาลเนี่ยมันมีสัดส่วนยังไงอะคะ
ไม่เอาแล้วกะเอา
กะเอาเหรอคะอ๋อ
อย่าให้มันเค็มมากนะ
อย่าให้เค็มมาขายเองคะ
อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยขายเองขายตึกแดง
อ๋อ ขายที่ตึกแดงอ๋อขวด 60
ที่ชายหาดเนี่ย
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยน้ำปลาน้ำรับไอ้ของหวานไอ้ เค็มหวานนะ ที่ว่าเรากรอก
เคี่ยวเสร็จแล้ว
เคี่ยวเสร็จแล้วให้มันเย็นแล้วก็กรอกใส่แล้วก็ส่งขาย
กรอกใส่ขวดส่งขายเดี๋ยวมาทำ
แต่อันเนี้ยแบบไงบางคนนะ บางคนนะเวลาเขากรอกที่ว่า มันน้ำขาวที่กรอกไปขายมันขาวๆอ่ะ เขากรอกดิบ
อืม
เขากรอกดิบเขาไม่กรอกแบบเนี้ยเขากรอกดิบ ดิบแล้วเวลากรอกน้ำปลาใส่ น้ำปลาหอยไอ้เนี่ยมันจะคายออกหอยอ่ะ
อืม
มันจะคายน้ำออกแล้วมันน้ำปลาขาว
อืม
หอยอาดีป่ะ
ดีกว่าใช่ไหม
หอยใหม่ๆมันจะแกะยาก
อ่า อ๋อ
เวลาคนแก่ๆกินนะแกะไม่ออกอ่ะ
อืม
คนโบราณก็ชอบ เก็บไว้นานได้แต่ใส่ตู้เย็น
ต้องใส่ตู้เย็น
เวลาอยากกินก็เอาออกมา
อ๋อควรใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะเพราะถ้าไม่ใส่ตู้เย็นมันเป็นไงคะ
มันจะอาปากหมดเลย
เลอถ้าอาปากปุ๊บ
มันจะเสีย
เสียอ๋อ